สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนทำเต้าหู้ไข่ทรงเครื่องเอาใจเด็กๆกันค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี เต้าหู้ไข่ ไข่ไก่ ต้นหอมกับผักขึ้นช่าย กะหล่ำปี เห็ดหอม เห็ดหอมนำไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนแล้วบีบน้ำออกแล้วเอามาหั่น ข้าวโพดอ่อน แครอท แป้งมัน แป้งมันหรือแป้งข้าวโพด แต่วันนี้จะใช้เป็นแป้งมัน แล้วก็กระเทียมสับ หมูสับ หมูสับก็จะปรุงรสด้วย กระเทียมพริกไทย ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ เดี๋ยวเรามาทอดเต้าหู้กันก่อน นำเต้าหู้ใส่ลงไปในไข่นะคะ แล้วเวลาจะตักลงกระทะให้ตักเต้าหู้พร้อมกับไข่ อย่างนี้นะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ ใส่เต้าหู้กับไข่ลงไปเลยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมาก เดี๋ยวไข่จะไหม้ พอเหลืองก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ไม่ต้องให้เหลืองมากนะ เดี๋ยว เนื้อจะแข็ง ไข่ที่ชุบทอดจะแข็งแล้วจะไม่อร่อย เตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่กระเทียมเจียวค่ะ เจียวกระเทียมพักไว้โรยหน้าตอนทำเสร็จแล้ว พอกระเทียมเหลืองก็ตักกระเทียมขึ้นพักไว้ เจียวกระเทียมเสร็จแล้วไม่ต้องล้างกระทะนะคะ ใส่น้ำลงไปเลย ตั้งน้ำให้เดือด พอน้ำเริ่มเดือดเราก็มาปรุงเครื่องกัน วันนี้จะใส่รสดี1ช้อนชา น้ำปลาก็ ประมาณ2ช้อนโต๊ะก่อน เพราะว่าในเนื้อหมูหมักจะมีรสชาติอยู่บ้างแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่เห็ดหอมลงไป เห็ดหอมจะสุกยาก ข้าวโพดก็สุกยากใส่ลงไปเลย เคี่ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่ง พอน้ำเดือดก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ปั้นหมูสับเล็กๆใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องคำใหญ่นะคะ คำเล็กๆ ใครจะใส่หมูก่อนผักหรือใส่ผักก่อนหมูก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ แต่อันนี้เห็นว่าผักมันจะสุกช้าแล้วหมูใส่ไปเร็ว หมูก็จะแข็ง หมูจะไม่นุ่ม ต้มนานๆหมูจะแข็ง ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ ไข่ที่เหลือจากทอดเต้าหู้ไม่ต้องทิ้งนะคะ เสียดาย น้ำเดือดๆเทใส่ลงไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำเดือดๆใส่ลงไปแล้วเขาจะเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ เรามาชิมรสชาติดูก่อนนะคะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ กะหล่ำปีสุกง่ายเราก็จะใส่สุดท้ายเลย ยังไม่สุดท้ายสิ ยังมีเต้าหู้ เต้าหู้จะใส่สุดท้ายสุด ผักทุกอย่างสุกหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่แป้งกันค่ะ จะทำแบบขลุกขลิกนะคะ น้ำไม่น้อยนะคะ น้ำเยอะค่ะ แต่มองเหมือนน้ำน้อย เปิดไฟอ่อนๆ ใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะ แล้วค่อยๆคน คนอย่าหยุดนะคะ ถ้าหยุดเขาจะจับตัวเป็นก้อน ค่อยๆเติมลงไปค่ะ ชอบข้นแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็ชอบข้นมาก บางคนก็ชอบข้นน้อย นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ แป้งสุกแล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ เต้าหู้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พอสุกแล้วก็ ใส่ต้นหอมค่ะ ใส่ผักขึ้นช่ายค่ะ ใส่ผักตามชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ อันนี้สูตรครัวที่บ้านนะคะ คือชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น ถ้าใครอยากทำไม่ต้องใส่ตามหมดทุกอย่างก็ได้ค่ะ โรยกระเทียมเจียวค่ะ ค่ะ สุกแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ก็จะได้เต้าหู้ทรงเครื่องหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเนื้อแบบเยอะๆเลย เอาใจเด็กๆค่ะ วันนี้เอาใจเด็กๆ วันนี้ลูกสาวอยากกินค่ะ ทำเอาใจลูกสาวค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์บ้านเรา อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ